วัดเลขะธรรมกิตติ์วิจิตรสวย ร่มรื่นด้วยรุกโขต้นโพขลัง ธรรมชาติวาดวางสร้างพลัง โบสถ์เก่ายังเหลือซากจากโบราณ งามโสภินศิลปะประตูซุ้ม รากโพหุ้มโอบมัดรัฐสถาน หน้าต่างเด่นเห็นอยู่คู่สองบาน ดังวิมานเทวันสร้างบันดล เมื่อสุรีสีทองสาดส่องแสง ดูเจิดแจ้งเย้ายวนชวนให้สน กระทบซุ้ม ชุ่มใจ ยามได้ยน ดังรับมนต์ร่ายผ่านกาลเวลา วัดแห่งนี้ยังมิรู้ใครผู้สร้าง ยังเลือนลางประวัติมิชัดหนา ประมาณปลายกรุงศรีอยุธยา เขาเล่ามาเนื้อความฟังตามกัน หลวงพ่อเผื่อนผู้วิสิทธิ์สถิตขลัง รวมพลังศรัทธามาเปลี่ยนผัน ช่วยปฏิสังขรณ์ขจรพลัน จนลือลั่นทั่วแดนสู่แคว้นไกล ชื่อวัดเดิมนี้หนอ บางอ้อนอก เอื้อนเอ่ยบอก บอกเพื่อเผื่อสงสัย ปีสองสี่เก้าศูนย์จรูญใจ เปลี่ยนชื่อใหม่ ให้ธรรมนำขจร